ช่วงคนไทยชวนเที่ยว ท่องเที่ยวทั่วไทยไปกับเอวิสค่ะ วันนี้พามา recommend ร้านอาหารน่ารักอีกร้านหนึ่งนะคะ ชื่อว่า The Bridge ค่ะ มาถึงร้านแล้วก็ต้องมาดูแรงบันดาลใจของน้องโมเจ้าของร้านค่ะ
ค่ะ
ร้านเนี่ยมาถึงชื่อ The Bridge คะ
The Bridge เป็นชื่อของเพลงที่คุณแม่ชอบค่ะ The Bridge Over Troubled Water ของ Simon กับ Garfunkel ค่ะ
แล้วแรงบันดาลใจในการ interior ล่ะคะ
ใน interior เนี่ยก็คือ interior ของเป็นคนออกแบบร้านทั้งหมดเนี่ยเป็นน้องสาวโมเองนะคะ น้องสาวเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Harry Potter นะคะ กลิ่นอายของร้านนี้ก็คือมาจากเรื่องหนังเรื่อง Harry Potter นะคะ ผสมกับความชอบของโมด้วย Sherlock Holmes ก็เลยออกมาเป็นร้านที่เป็นแนวอังกฤษอังกฤษแบบนี้ค่ะ ตึกเนี่ยเรามีทั้งหมด สี่ ชั้นนะคะชั้น
ค่ะ
สาม ชั้น สี่ ของเราเนี่ยทำเป็น working และ office space นะคะแล้วก็ด้านล่าง
อือฮึ
สอง ชั้นเนี่ยชั้น หนึ่ง กับชั้น สอง เป็นส่วนของ bistro ก็คือคาเฟ่ที่มีทั้งขนมหวานและก็อาหารด้วยค่ะขนมของเราที่เนี่ยค่ะเป็นขนมที่เอ่อเป็นขนมฝรั่งนะคะแต่ว่าเอ่อเรียนแจ้งว่าเราจะมีขนมที่เป็น signature ที่จะมีประจำที่ร้านทุกวันและ
อืม อืม อื ม ชื่อ
เป็น toffee nut latte คัพเค้กนะคะแล้วก็ red velvet อันนี้เป็นในส่วนของเค้กยังไม่รวมในส่วนของขนมปังนะคะขนมปังตัวที่เด่นที่สุดของเราก็คือจะเป็นขนมปังไข่เค็มลาวาต้องแจ้งว่าร้านนี้ค่ะเกิดจากความฝันที่เราอยากทำ
อืม
office space ด้านบน
อืม
ในส่วนของ bistro ข้างล่างเนี่ยเป็นเหมือนคล้ายๆเป็น facility ที่เรานำมา support ในกลุ่มของผู้เช่าว่าเวลาผู้เช่ามีแขกหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็ให้มา
อือฮึ อืม
support แต่หลังจากนั้นเริ่มขยายขึ้นมาเนื่องจากว่ามี feedback ขึ้นมาจากทางลูกค้าอย่างเงี้ยนะคะก็ก็เลยขยายเพิ่มขึ้นมาแล้วก็
ไปดูเมนูอาหารซึ่งน้องโมเตรียมมาดีกว่าค่ะว่าถ้าเกิดมาถึงที่
ได้เลยค่ะ
The Bridge แล้วเนี่ยอะไรที่ต้องสั่งค่ะจะบอกบอกว่าวัตถุดิบของที่ร้านเนี่ยนะคะน้องโมจะได้เปรียบจากทุกคนว่าคุณพ่อเป็นอดีตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดดังนั้นจะรู้ว่าอะไรควรซื้อจากไหนดังนั้นจึงทำให้แบบอาหารทุกอย่างดูน่าทานไปหมดและอย่างข้าวล่ะคะ
ใช่ค่ะ ข้าวที่นี่เด่นมากค่ะเนื่องจากว่าข้าวที่นี่ของเราใช้ข้าวหอมมะลินะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นข้าวที่ชนะการประกวด
อาหารแต่ละจานต้องขอบอกเลยค่ะว่าไม่ธรรมดาเพราะว่าคัดทุกๆอย่างมาเนี่ยทำด้วยใจค่ะอย่างแซลมอนจานนี้เห็นบอกโอ้โหพิเศษมาก
ค่ะแซลมอนที่นี่นะคะเป็นแซลมอนที่เราทอดโดยไร้น้ำมันหมายถึงว่าเราเอาเข้าเครื่องอบเลยการน้ำมันเนี่ยก็คือออกจากใต้ผิวแซลมอนเลย
และอย่างอื่นล่ะคะเห็นบอกว่าคนมาที่ร้านนี่สั่งกันอุตลุดเลย
ใช่ตอนนี้เมนูใหม่ที่เราออกมาก็คือจะเป็นแซลมอนที่เป็นกระเพรานะคะเพราะว่าลูกค้าจะ
ค่ะ
อยากได้ที่มันรสที่ตัดเลี่ยนขึ้นมานะคะ
อือฮึ
รวมถึงปีกไก่ทอดนะคะ ก็ดังเหมือนกันของร้านเราเพราะว่า
อือฮึ
เราใช้หลักการเดียวกันก็คือการรีดน้ำมันออกนะคะ
อืม
ต้มข่าเป็นอีกหนึ่งของเซอร์ไพรส์เมนูของร้านเราไม่ได้มีประจำทุกวันนะคะ
อ้าวทำไมล่ะจ๊ะ
เอ่อเป็นเซอร์ไพรส์เมนูค่ะ ในแต่ละวันเราจะมีเซอร์ไพรส์เมนูไม่เหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้เป็นต้มข่าไก่
อืม
ทุกๆอย่างอย่างที่พี่อิงทราบอะค่ะเราคัดวัตถุดิบที่ดีที่สุดมานะคะ ก็คือรวมถึงเค้กด้วยเบเกอรี่ด้วยด้วยตัวโมทำเอง เพราะฉะนั้นเนยที่ใช้ก็จะเป็นเนยสด แล้วก็ผ่านกรรมวิธีตัวไข่ตัวอะไรให้มันนุ่มที่สุดนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัว butter cake พี่อิงคะโมมีเครื่องดื่มแนะนำนะคะวันนี้เนี่ยเพิ่งมาจากไร่เลย
จ้ะ
เป็นน้ำผลไม้มัลเบอรี่มาจากไร่ที่นครปฐมค่ะ ก็คือเราไปคัดตัวไปเลือกจากตัวเขาเรียกว่าอะไรนะคะเป็น
โอ้โห เห็นเขาบอกมัลเบอร์รี่ตัวนี้คือตัวสีม่วงสีดำใช่ไหมคะ
สีดำอ่ะใช่สีม่วงดำค่ะใช่
มันจะต่างกับสีแดง
ใช่คือสีม่วงดำเนี่ยจะให้รสชาติที่หวานกลมกล่อมกว่า เราเลยเลือกตัวที่กลมกล่อมที่สุดมาเสิร์ฟให้ลูกค้า
ชิมน้ำหนูหน่อย
ได้ค่ะ
อืม ไม่หวาน
ค่ะ
อมเปรี้ยวนิดๆสุดยอด
ใช้ได้นะคะ
ไม่หวานไม่หวานนี่คือน้ำตาลจากหม่อนธรรมชาติเลย
ค่ะ ถูกต้องค่ะ เราไม่ได้มีผสมอะไรเพิ่มเลย ค่ะ
สุดยอดนะคะ วัตถุดิบร้านนี้นี่เขาคัดสรรมาจริงๆถึงอยากไงคะว่า recommend ว่าถ้ามีโอกาสผ่านมาทางสายไหมระหว่างซอย สี่สิบสามถึงสี่สิบห้า ถ้าไม่แวะ The Bridge ผิดหวังค่ะ